กราบสวัสดีครับดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นั้นมีตัวละครสีใหม่นะครับผมเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมจากสีเดิมที่เป็นสีชมพู สีใหม่ก็เป็นสีฟ้าแสนสดใสรอเราอยู่นะครับผมยินดีต้อนรับน้องเพียวแซนดี้ที่ดียิ่งขึ้นอ่าจะดียิ่งขึ้นสักเท่าไหร่กันเชียวเราก็ไปดูในตำรามหาเวทกันหน่อยดีกว่านะครับผมน้องเพียวแซนดี้นะครับผมสำหรับน้องก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแม่ค้าขายขนมหวานจากปกติเป็นหนูน้อยง่วงนอนเนาะความสามารถที่ถูกเปลี่ยนไม่มีเลยนะครับผมความสามารถเดิมเหมือนเดิมเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมย marble คูณหกเท่าของเมืองพื้นที่ที่ตกนั้นนะครับผมแล้วก็ขโมยศัตรูทั้งหมดภายในแถวเนาะแล้วก็เมื่อนะครับผมเราทอยลูกเต๋ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบเอฟเฟกต์พื้นที่พิเศษสิ่งติดตั้งนะครับผมภายในระยะที่เราทอยลูกเต๋าได้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะป้องกันโจรกรรม marble อ๋อนี่เหรอที่ถูกเปลี่ยน อืมสองอย่างนะครับผมก็คือ หกสิบ กับ ห้าสิบ ป้องกันขโมย marble ส่วนความสามารถต่อไปนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเนาะมีการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยกเว้นคำทางจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้นะครับผม ก็ได้เลยเหรอ ว้าว แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนกับฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผมจากนั้น ย้ายพายุหมุนทะเลทรายแห่งความฝันนะครับผมไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดภายในแถวนั้น ไม่ใช่แพงที่สุดของฉันอย่างเดียวเหรอ แพงที่สุดของฉันในแถวนั้นด้วย อ๋อการคนวาง หลุมดำไว้ที่เมืองที่แพงที่สุดเนาะเพราะว่ามันกันได้ง่ายนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นในแถวมันก็จะกันยากไงเออเพราะว่าในแต่ละแถวมันก็มีเมืองที่แพงที่สุดแตกต่างกันนะครับผม แล้วก็ในที่ของฉันนะครับผมเมื่อฉันตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามภายในแถวให้กลายเป็นหุ่นกระบอกเราจะได้โจมตีเขาได้อย่างง่ายดายและความสามารถในการป้องกันโจรกรรม marble เขาก็จะไม่ติดด้วย อืม ถือว่า combo คอมจอยกันดีดีกว่าเดิมจริงๆและทำไมไม่ทำตัวเดิมมาให้ดีอยู่แล้วล่ะ น่าแปลกนะครับผมส่วนน้องเพียวแซนตี้ในตำนานนะครับผมที่เพิ่มมาก็คือหมวก แค่นั้นเลยแค่นี้เลย วิธีการหานะครับผมก็หาได้แบบยากๆนะครับผมแต่จะง่ายกว่าสุสาครหน่อยหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยววิธีการหานะครับผมเราสามารถหาได้จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมวัตถุดิบในการแลกเปลี่ยนเพียวแซนตี้นะครับผมที่เป็นรูปน้องถือเค้กเนาะทั้งหมดห้าใบแล้วก็ตุ๊กตาสีฟ้าของเพียวแซนตี้นะครับผมอีกหนึ่งตัวตุ๊กตาก็สะสมเงาเหมือนเดิมนะครับผมห้าใบแลกตุ๊กตาหนึ่งใบก็ครบแล้วส่วน วัตถุดิบนะครับผมของน้องแซนดี้เนาะต้องหาอย่างละสองใบเท่ากันนะครับผมสะสมอย่างละสิบใบเพื่อที่เอามาแลกเป็นวัตถุดิบของน้องห้าใบนะครับผมแล้วเอามาแลกเป็น Evo Pure Sandy ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตำนานก็เติมตังค์เหมือนเดิมนะครับผมสามร้อยเนาะ ก็ได้ไปเลยนะครับผม เพียวแซนดี้แต่ถ้าเกิดนะครับผมถ้าใครมีน้องแซนดี้อยู่แล้วนะครับผมเราก็จะได้รับแพ็ควัตถุดิบ อัปเกรดไม่ใช่แพ็ควัตถุดิบ A ถึง S นะครับผม ส่วนน้องแซนตี้ที่เป็นเวอร์ชันตำนานนะครับผมก็จะได้รับเงา ของตุ๊กตาเราแบบสุ่มนะครับผมหนึ่ง ห้าใบถ้าเกิดว่าเปิดเจอห้าใบเราก็ไม่ต้องหวังเปิดเงาในแพ็คแล้วนะครับผมเพราะว่าเราได้ครบแล้วเนาะและไอ้ตัวเนี้ยน่าจะหายาก ยากพอๆกับเงานี่แหละ <laughs> ลุงไม่ได้ทำอีเวนต์ตัวละครมานานมากแล้วอะ เออสุดสาครก็ว่าจะทำแต่ก็มัวไปเที่ยวสงกรานต์นะผมก็ไม่ได้ทำ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวน้องก็กลับมาให้หาใหม่กลับมาให้หาอีกหนึ่งครั้งก็น่าจะหาง่ายขึ้น โอเคนะ โอเค ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับผมที่กลับมาเนาะก็จะมี อ่าเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรเหรอ แล้วก็น้องแซนดี้ก็มาแต่เป็นแซนดี้ที่เวอร์ชันหาง่ายกว่านะครับผมถ้าเกิดว่า อ่ามันหาห้าเงี้ยหาห้าใบเหมือนกันอ่ะ ก็จะงงไงว่าเอ๊ะแซนดี้กับเพียวแซนดี้ทำไมหาห้าอันเท่ากันแสดงว่าโหดเท่าๆกันเหรออืมแต่นี่เขาวงมาให้แล้วนะครับผมว่าเพียวแซนดี้โหดกว่าแน่นอนแต่เพียวแซนดี้กับเทพ อัคคี มหาสมุทร ใครโหดกว่ากันเหรอ เท่าเต่าขโมยมาเบิลหกเท่าพื้นที่เปลวไฟเนี่ยขโมยเนี่ยขโมยหนึ่งขโมยสอง แต่ตัวนู้นเขาย้าย ย้ายไปยังเมืองของเราด้วย แล้วพื้นที่ทะเลทรายเราก็จะไปหาเขาด้วยแต่ปัญหาก็คือ ถ้าเกิดศัตรูมีความสามารถในการ ขโมยเงินเมื่อศัตรูตกไปยังตัวเขาเนี่ย มันไม่มีหรอกเนาะมันไม่มีหรอกมันไม่มีมันไม่มี ไม่มีใครเล่นหรอก อืม แปลกๆทำไมลุงคิดว่าน้องถ้าเกิดว่าไม่มีจี้ที่เอามาป้องกันน้องอ่ะ โดยตัวน้องเพียวอ่ะจะมีความสามารถในการป้องกันโจรกรรมมาเบิลอยู่ในตัวอยู่แล้วไง แต่น้องตัวเนี้ยก็มีดิเอ้า ตาบอดเหรอ ก็มีดิ ทำไมอ่ะ จากนั้นย้ายไปในระยะที่ทอยได้ทันที ก็คือเพียวแซนดี้ก็คือสำหรับตัวที่คนที่มีจี้พร้อมอยู่แล้วแต่น้องเทเบียคีไม่ต้องมีจี้พร้อมก็ได้ก็เล่นน้องได้อะ เอ๊ะทำไมลุงคิดว่า เพียวอัคคีอะไรล่ะ อ่าผีเสื้ออัคคี ทำไมตรงนี้ดีกว่าทำไมตรงนี้ราศีดีกว่า ทำไมตรงนี้มีสง่าราศีและภาษีที่ดีกว่างง อ๋อ อยู่ตั้งอันดับที่เจ็ดเออ อยู่ตั้งอันดับที่สี่ก็ไม่แปลกแหละ เออ หาเทพีอัคคีดีกว่าไหม นี่กว่าเนาะ เฮ้ยลุงจะหาไหม พูดอะไรอย่างนั้นแล้วสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับผมพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม อ่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมทุกคน ไปนะคะ ชุบชุบ